หลายๆท่านปลูกบอนสี ไม่มีหน่อไม่มีใบ ใบน้อย ไม่สวยไม่เป็นฟอร์มกอ คลิปนี้มีสาระดีๆในการปลูกบอนสีนะครับ ให้สวยแตกหน่อ นะครับใบเยอะนะครับปลูกนอกตู้ได้ด้วยนะครับสวยๆนะครับ จ๊ะเอ๋ Channel จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับปลูกบอนสีนอกตู้นะครับใบเยอะใบสวยนะครับผม บอนสีไทยโบราณนะครับนี่นะครับ บอนเก่าบอนใหม่อยู่นอกตู้ได้นะครับผม ปลูก สร้างความสุขไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ บอนสีไทยโบราณ รวมถึงลูกไม้สวยๆนะครับปลูกนอกตู้ได้นะครับ ใบเยอะ กอสวย นะครับต้นแข็งแรง บำรุงดินอย่างไรนะครับ ไล่แมลงในดินอย่างไรนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ เทคนิคนี้ง่ายๆนะครับนี่เลยนะครับหลายๆบ้านน่าจะมีนะครับใช้เถ้าถ่านเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะนำไป ผสมน้ำนะครับในการราดรดนะครับ ต้นบอนสีของเรานะครับ ให้ แมลงในดินนะครับที่มากัดกินรากของบอนสีเนี่ย หนีกระเจิงนะครับผมหนีกระเจิง บอนสีของเราก็จะสวยงามนะครับผม รวมถึง ไล่แมลงนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับผมสามารถ ไล่แมลงได้นะครับผมเพราะว่า น้ำนะครับเถ้าถ่านนะครับที่เราจะไปผสมแล้วใช้ได้เลยนะครับผม ใช้ผสม นะครับ ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไป แช่ไว้ข้ามคืนนะครับหนึ่งช้อนนะครับน้ำหนึ่งบัวประมาณยี่สิบลิตรนี่นะครับผมไม่ต้องไปคนเลยนะครับผมเทลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ น้ำเถ้าถ่านนะครับมีสารซิลิก้าช่วยไล่แมลงนะครับผมแล้วก็มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับผมช่วยปรับสภาพนะครับให้ดินนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับบอนสีก็จะงามนะครับเราใช้ราดรดบอนสีได้นะครับไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะครับพืชกินใบไม้กินผลนะครับพืชผักสวนครัวด้วยนะครับ ไล่แมลงได้นะครับปรับสภาพดินนะครับให้ดินดีนะครับผม เราก็นำไปราดรดได้เลยนะครับ ครับบอนสีปลูกนอกตู้ได้สบายๆนะครับราดรดนะครับผมไล่แมลงทั้งบนดินและในดินได้ดีนะครับบอนสีก็จะแตกกอนะครับมีหน่อนะครับมากมายนะครับใบเยอะนะครับ นี่นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผม เมื่อดินดีแล้วนะครับบอนสีก็จะแตกหน่อดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ นี่เป็นบอนสีเพชรพันล้านนะครับเพิ่งแยกหน่อมานะครับผมน้องก็แตกหน่อนะครับแตกกอดีมากเลยนะครับเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะครับนี่ขนาดเพิ่ง ครับย้ายมาประมาณเดือนเดียวนะประมาณเดือนเดือนกว่าๆนี้แหละครับผม น้องจะแตกกอนะครับแตกพุ่มดีมากเลยนะครับผมปลูกนอกตู้นะครับ ไม่ต้องกลัวแมลงนะครับผมถ้าเจอแมลงแบบนี้นะครับผมมากัดกินบอนสีนะครับ ราดรดลงไปเลยนะครับ สารซิลิก้า ในน้ำเถ้าถ่านจะช่วยไล่แมลงนะครับ สวยมากนะครับนี่เพชรพันล้านบอนสีนะครับ ปลูกนอกตู้นะครับ แตกหน่อแตกกอดีนะครับผม ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับต้นบอนนะครับผมใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับใบงามมากนะครับ ต้นมะละกอนะครับกำลังติดหมากออกผลนะครับถ้าเกิดมีอาการใบเหลืองนะครับผมอาจจะมีอะไรไปกัดกินรากนะครับ ราดรดลงไปนะครับที่โคนต้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมะละกอของเรานะครับ ก็จะงามนะครับ น้ำเถ้าถ่านจะช่วยปรับสภาพนะครับ มีปุ๋ยชั้นเยี่ยมที่อยู่ในน้ำเถ้าถ่านพร้อมกับสารซิลิก้าไล่แมลงนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ส่วนน้อยๆนะครับปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับ YouTube จ๊ะเอ๋ Channel นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ